สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้อง Enjoy Lifestyle in Denmark จ้าพ่อแม่พี่น้อง มื้อนี้สิพามาแกงเห็ดจ้าพ่อแม่พี่น้องจ้า แกงเห็ดรวมนะจ้ะ แกงถึงใส่หน่อไม้ใส่บักบวบ อันนี้เห็ดกอนะจ้ะเด้อ อันนี้ใบไอ้ใบแมงลักจ้ะ อันนี้บักบวบฝรั่ง บักอื้อฝรั่ง หน่อไม้จ้ะพ่อแม่พี่น้อง นี่คือดอกฟักทองนะจ้ะดอกบักอื้อพ่อแม่พี่น้อง อันนี้เห็ดเผิงหวานจ้ะ อันข้างบนนี่จะตัดขามันโปะหนาไว้พ่อแม่พี่น้อง ดอกมันเห็ดเผิงหวานกับเห็ดเผิงข้าวกำอยู่ข้างล่างจ้ะจ้ะพ่อแม่พี่น้องจ้ะพูดอลังการอีกแล้ว อันนี้ก็เห็ดนางรมของเราจ้ะพ่อแม่พี่น้อง เก็บมาแล้วก็สิมาเฮ็ดให้กินเด้บัดนี้เฮ็ดให้กินเบิ่งจ้ะพ่อแม่พี่น้อง พู้นน่ะเครื่องครัวนั่น ครบสุดยอดอลังการสารพัดเห็ด ใส่เห็ดนางรมพร้อมเห็ดกอเห็ดนาแลเห็ดเผิงหวานเห็ดเผิงข้าวก่ำจ้ะพ่อแม่พี่น้อง ยอดฟักทองยอดหรือยอดบักบวบหน่อไม้พร้อมเอ้ยใส่สารพัดอย่างมาเด้อจ้ามาเด้อมาเด้อพ่อแม่พี่น้อง มาแกงเห็ดแกงหน่อไม้แกงกันรวมมิตรกับ Enjoy Lifestyle in Denmark จ้ะพ่อแม่พี่น้อง พู้นน่ะพวกเจ้าอย่าตื่นหม้อจอยเด้อ ไอ้ข้างในหม้อก็มีอัน อันตะไคร้ใบบักกูด พริกเม็ดลูกโดดจอยเนาะจ้ะพ่อแม่พี่น้องจ้ะกับตำบักพริกใส่ไอ้กระเทียมใส่เนาะจ้ะเนาะเบิ่งแหน่ เป็นตาเผ็ดบ่พวกเจ้าว่าใจกินเผ็ดจ้ะพ่อแม่พี่น้อง โอ้ยสุดยอดอีหลีแกง หม้อกำลังร้อน ส่วนหม้อนี่ก็คือ ต้มพะโล้ขาหมูเด้อจ้ะพ่อแม่พี่น้องจ้ะ ต้มพะโล้ขาหมูเนี่ยมาจากบ้านพี่ปีจ้ะ ที่ไปเยี่ยมเพิ่นมื้อนั้นเพิ่นก็ ขนให้ขนให้ให้ทั้งแพทย์ให้ทั้งจอยล่ะจ้ะพ่อแม่พี่น้อง กำลังเดือดเนาะจ้ะเนาะสุดยอดบ่จ้ะ มาบัดนี้ นี่คือนางเอกของเฮาเดี๋ยวสิพาแกงหน่อไม้เด้อจ้ะพ่อแม่พี่น้องจ้ะ เครื่องอิหยังก็เตรียมพร้อมไว้หมดแล้ว เดี๋ยวบอกไปหากันขากล่องกัน <laughs> พุ่น ข้างนอกบ้าน ดอกไม้บานเต็มอยู่พุ่นจ้ะพ่อแม่พี่น้อง เดี๋ยวสิพาไปเบิ่งข้างนอก ครึ้มฟ้าครึ้มฝนเดี๋ยวนี้พ่อแม่พี่น้องเอ้ย บ่ได้เข้าดอกป่าเห็ดจ้ะ พุ่น ดอกไม้ เข้าแต่ป่าเห็ดเลยกลับมาอีกเทื่อหนึ่งดอกไม้บานเต็มบ้านแล้ว อันนี้ก็บานสุดยอดเลยนี่จ้ะ ออกดอกตลอดเลยนี่ เขาท่าดีขนาด พู้นน่ะ สีงามๆเด้จ้ะ เบิ่งในกล่องคือสีบ่ค่อยสด แต่ว่าเบิ่งอันถึงข้างนอกกล่องนี่โอ้โหสีสดใสสวยงามอีหลีจ้ะ ไปจ้ะเดี๋ยวสิพาเขาไปแกงกันเฮ็ดแกงหน่อไม้จอยเนาะจ้ะเนาะ สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้องสวัสดีเป็นทางการเด้อจ้าเด้อมามาสิพาแกงจ้าบัดเทื่อนี้ อู้จักสิแกงหยังแหน่พ่อแม่พี่น้องเอ้ย อันนี้ก็เห็ดนางรมเด้อจ้าเด้อ อืมเป็นสีริมปาก นอน แซ่บนอนนัวพ่อแม่พี่น้องจ้า มาเบิ่งพี่บัดเทื่อนี้พี่น่ะ แกงแจกพี่แจกน้องพ่อแม่พี่น้องจ้าแกงคักแกงแน่อีหลีเลิศเรืออลังการเนาะจ้ะเนาะ มามาสิพาแกงเลยบัดเทื่อนี้ ใหม่ๆเฮาก็ใส่แล้ว อันนี้เอาเอาเอาไว้โชว์ซื่อๆเด้อจ้ะเด้ออันไว้สิไว้เฮ็ดกินกับอัน เอ่อต้มกินกับอัน อิหยังก็ล่ะน้ำพริกกะปิจ้ะพ่อแม่พี่น้อง มาไปทันใจหม้อกระเดือดจนพอแห้งแล้วรถไฟลงรถไฟขึ้นอยู่พอปานนั้น เฮ็ดลงเลยจ้ะพ่อแม่พี่น้องเอ้ย เห็ดของเราเด้อจ้ะเด้อ เครื่องเคียงโอ้โหเลิศเรืออลังการนะจ๊ะเนาะ สอนแต่ดอกบักอื้อแล้วพ่อแม่พี่น้องเอ้ย จะแม่นโพดโพงามคักหลายจ้ะ บ่มีน้ำใบยะนางพ่อแม่พี่น้องจ้ะต้องใส่มันดอก บ่มีก็บ่ได้ใส่ บ่ต้องใส่มันดอกเพราะว่ามันบ่มีแม่จ้ะ อันตัวดูดนี่กันดังๆพ่อแม่พี่น้องนึกว่าลงสีสีเขา มาบัดนี้ เฮ็ดมันบ่ได้โดนปานนั้นดอก สิเอา ฟักทองหรือบักอื้อของคน DENMARK ใส่ลงไปเลยเนาะจ้ะเนาะ บักบวบมันไปจะใส่ทีหลังมันเปื่อยเร็วพ่อแม่พี่น้อง นะ เฮ็ดอัน ก็เฮ็ดอัน ไอ้นี่อันมาจากกันหลังบ้านมาดามเห็ด อืมสีสันสวยงาม อันใดดอกใหญ่ก็สิผ่าครึ่งจ้ะ ดอกบักใหญ่บักเตบจะแซ่บก็หลาย ดอกใดใหญ่ก็จั่งผ่า ดอกใดน้อยก็ซะลงไปโลด ดอกละคำละคำไปเลยนะจ๊ะนะสะใจดีพ่อแม่พี่น้อง โดนๆสิพาแกงเที่ยหนึ่ง บ่ค่อยบ่ได้ว่างเลยจ้ะ เขาตะปาแล้วผัวบอกเลิกแล้ว <laughs> ผัวอะไรขาไปแต่งงานกับเห็ดแล้ว ดอกงามขนาด จะได้กินเผ็ดเผ็ดพ่อแม่พี่น้องถ้าบ่เผ็ดมันบ่แซ่บ นะ ผักอีตูหอมหอมที่ซื้อมา พี่ปีเป็นซื้อให้จากร้านเวียดนามอัน อันที่ไปหาพี่ปีมื้อนั้นจ้ะพ่อแม่พี่น้อง นะ ฟักทองหลังบ้านจ้ะพ่อแม่พี่น้อง <laughs> หลังบ้านเด้อ สะใจหม้อแกงมื้อนี้พ่อแม่พี่น้องเด้อ สุดยอดอีหลีจ้ะ สดร้อนๆแกงข้นๆสดร้อนๆ เห็ดนางรมใส่ลงไปเลยจ้ะ หม้อกำลังเดือดอยู่ เห็ดนางรมสุดยอดอีหลี แกงสารพัดเห็ดเลยมื้อนี้พ่อแม่พี่น้องเลย เก็บเห็ดหยังมาได้ก็แกงใส่กันมันหมดเลยจ้ะ เลิศขนาด โอ้ยแกงหม้อบักใหญ่สะใจ สิสิล้นหม้อแล้ววันนี้ใส่อิหยังหมดอยู่ ทั้งเหลือทั้งดอกบักอื้อทั้งอิหยังจ้ะ ภาพปรุงเครื่อง ใส่รสดีไป นี่ชูรสเด้อจ้ะเด้อใส่หลายแซ่บหลายใส่น้อยแซ่บน้อย ใส่บุกไปเลย เทื่อแรกที่จอยเฮ็ดกับข้าวใส่น้ำปลาพ่อแม่พี่น้องสำหรับแกงเด้อจ้ะเด้อ สมัครจะใส่เกลือแทนเอา ใส่น้ำปลาเอา แกงแซ่บๆสดร้อนๆบางนั้นฝนสิตกห้ำหัวนี่จ้ะ มีปลาร้าด้วยจ้ะเด้อ พอแล้ว ครึ่งขวดแล้ว แถม มาคนกันเลยจ้ะพ่อแม่พี่น้องโอ้โห สุดยอดอีหลี อืมหอม หอมน้ำปลาแดก หอมตะไคร้ใบมะกรูดหอมเห็ด หอมทุกสิ่งทุกอย่างเลยนะจ๊ะนะ สีสัน แค่นี้ก็เลิศแล้วจะเอาอะไรกับชีวิตเดี๋ยวเบิ่งคักๆในหม้อจ้ะ กำลังยุบกำลังยุบ โอ้สุดยอดดีๆ เดี๋ยวจะหาฝามาปิดเดี๋ยวให้เบิ่งอีกเทื่อนึงเด้อจ้ะ มาเบิ่งต่อจ้ะพ่อแม่พี่น้อง เดี๋ยวกันจอยเดี๋ยวเขาเจ้าสิมานวดจ้ะเดี๋ยวจอย ฝากจักบาทกัน ให้น้องเพิ่นมานวดให้มื้อนี้จอยเมื่อย มีแต่ไปกับไปหลายร่างกายพักผ่อนบ่เพียงพอจ้ะพ่อแม่พี่น้อง ฟ้าวได้บัดเทื่อนี้ ดอกฟักทองนี่จักหน่อยจั่งสิใส่จ้ะ เฮ็ดกับข้าวให้อ้ายทิดกัน เดี๋ยวเราตื่นมาแล้วสิบ่มีกับข้าวกิน Hvad skat? Skal jeg lave mere til dig? Jeg har købt med. Lægger, lægger med. Vil du have sup? ว่าสิเฮ็ดกับข้าวให้อ้ายเพิ่นอ้ายเพิ่นบ่ได้กินตอนนี้พะนะ บ่ได้กินเจ้าก็สิเฮ็ดมันแล้ว แกงมันแล้วเดี๋ยวจั่งสิพาพวกเจ้ากินข้าวนะจ๊ะเนาะ สุดยอดอีหลีจ้ะสุดยอด เลิศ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  อันนี้อาหารเช้าอาทิตย์จ้ะเป็นพวกแฮมพวกไอ้เนื้อพวกหยังนะจ๊ะเนาะ ประดับจานให้เราพ่อแม่พี่น้อง เอาใจสามีค่ะ อ้ายหิวข้าวแล้วไปอ้ายก่อนเด้อ จ้าอันนี้ปลาอบจ้ะปลาอบของอาทิตย์อาหาร เย็นของเพิ่นนะจ๊ะเนาะ ทำปลาอบจ้า มีเกลือมีพริกไทยมีชูรสนั่นแหละจ้ะแล้วก็ใส่เนยเข้าไปนะจ๊ะเนาะ แล้วก็ผักชี ต้นผักชีแม่จ้ะ กะหล่ำมะนาวใส่ลงไปกระเทียมนะจ๊ะเนาะ เกลือพริกไทยนะจ๊ะเนาะ